วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าสิ่งลึกๆที่ปรารถนาเนาะ แล้วก็พลังงานใดที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไข นะคะ มีพลังงานใด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค มาดูความปรารถนาลึกๆก่อน อิสระเนาะ อิสระ ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นะคะ มีความหวัง มีความหวังที่อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงเนาะ หรือว่า อยากที่จะผจญภัย อยากจะเสี่ยงนะคะ อยากใช้ชีวิตให้รู้สึกแบบ มีอิสระเนาะ มีอิสระในการที่จะเลือกทำปลดปล่อย ตัวเองอะไรแบบนี้ พลังงานที่เหมือน อยากที่จะ เหมือนปรับสมดุลนะคะ แล้วก็ต้องการความสงบ นะ อยากอยู่ในจุดที่เงียบสงบ แล้วก็ เหมือน ถ้ามีมิตรภาพนะคะ ก็เป็นมิตรภาพสักคนน่ะที่ ที่สามารถเข้ากับคุณได้จริงๆนะคะ พลังงานที่ดูเหมือนว่าคุณกำลัง เอ่อ ต้องการโอกาสหรือว่ากำลังสร้างโอกาส เนาะ ที่ ที่ควรจะมีนะคะ อีกครั้งหนึ่ง โอกาสครั้งที่สอง หรือว่าอยากแก้ตัวกับบางเรื่องในชีวิต นะคะ เหมือนกำลัง กำลังพยายามนะคะ ทำบางสิ่งบางอย่างเนาะ ให้ ให้มัน เป็นเหมือนเดิม หรือว่า กลับไปสู่จุดที่ อาจจะต้องไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมซะทีเดียว แต่มันเป็นจุดที่คุณรู้สึกโอเคนะ เหมือน เหมือนได้ปลดปล่อย เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกนะคะ หรือว่าได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ชดเชยเนาะ ในสิ่งที่คุณอาจจะพลาดไปนะคะ ในอดีตเนาะ หรือว่า เอ่อ เคยทำไปแล้วและอยากที่จะปรับปรุงแก้ไข ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าพลังงานที่ เราควรจะต้องปรับมีอะไร พลังงานที่ควรจะต้องปรับปรุงมีพลังงานใดบ้างนะคะ อืม อาจจะเป็นในเรื่องของการ ไปคุณอาจจะห่างเหินหรือเปล่า ห่างเหินห่างหายจากครอบครัวนะคะ คนแก่คนเฒ่า หรือคนที่เขาแบบอาจจะคิดถึงคุณนะ คนในครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ได้พบเจอกันหรือเปล่า เขาอาจจะต้องการกำลังแรงกายแรงใจจากคุณ ต้องการการพูดคุยหรือว่าเหมือนการปรนนิบัติซึ่งกันและ โอ้ พลังงานที่แบบคุณเสพติดเรื่องงานมากจนเกินไปไหมคะ เหมือนเป็นพลังงานที่แบบเสพติดงาน ทำแต่งาน คิดถึงแต่งาน จน จนมากอะ จนชีวิตบางทีมันอาจจะยุ่งเหยิงเกินไปหรือเปล่า หรือว่าทำให้เราเครียดเกินไปไหมนะคะ มีพลังงานของคนที่ถามว่า เอ่อ คุณมุ่งมั่นเพียรพยายามอย่างหนัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ อย่างไรก็ตามเนาะ แน่นอนบางครั้งบางสิ่งก็อาจจะมากเกินไป จนอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความตึงเครียดได้นะคะ หรือว่าบางอย่างเนาะ การดึงดันในบางเรื่องเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นำไปสู่ เอ่อ สิ่งที่อาจจะดีกว่าหรือว่าดีขึ้น แต่มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ที่เราดึงดันนะคะ แต่ว่ามันไม่มีผลลัพธ์ที่ดีเนาะ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้โอเค เพราะนั้นเราอาจจะเป็นช่วงที่ต้องหันมาพิจารณาสิ่งต่างๆใหม่เนาะ หันมาฟื้นฟูตัวเอง หันมาโฟกัสที่ตัวเองก่อน หรือว่ามาคิดหาวิธีในการเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานที่ถ้าเกิดคุณอาจจะเหมือนพบเจอทางตันเนาะ ในบางคนอาจจะพบเจอทางตัน คิดไม่ออกบอกไม่ถูก หรือว่าไม่รู้ว่าจะไปที่ทางไหนจะเริ่มยังไงต่อนะคะ คือมันอาจจะมีทางตันที่ทำให้เรารู้สึกสมองตื้อนะ คิดอะไรเหมือนความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าบางอย่างไอเดียมันอาจจะแบบหดหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นเป็นช่วงที่บางทีเราอาจจะต้องรวบรวมพลังงานใหม่นะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะนั่งสมาธิหรือว่าค่อยๆมีสติมากขึ้นในการหาแนวทางใหม่ให้กับชีวิตว่าเราจะทำยังไงต่อ เราจะเริ่มงานนั้นยังไง หรือว่าจะมีงานใหม่ๆดีไหม อะไรก็ตามค่ะ ไอเดียที่บางทีคุณอาจจะต้องมองหาอะไรที่แปลกใหม่ หรือว่าทิศทางใหม่ๆดูนะคะ เพื่อที่อาจจะเป็นช่องทางนะคะ หรือการเริ่มต้นที่ไปสู่จุดที่ดีเนาะ เพราะนั้นนี่ก็เป็นพลังงานคร่าวๆนะคะ ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาลึกๆเนาะ กับบางทีข้อบกพร่องหรือสิ่งที่อาจจะต้องปรับมีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะ กับไพ่สองเซตที่เกิดขึ้นเนาะ ที่เราพูดถึงกันไปแล้ว ว่าไพ่จะมีสิ่งใดแนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณนะคะ โอเคแหละ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนาะ แล้วก็มันอาจจะแบบมีอุปสรรคหรือมีสิ่งที่เข้ามาผูกมัด เหมือนเป็นโซ่ตรวน หรือเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ต้องพบเจอต้องรับมือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อทดสอบเราทั้งสิ้นเนาะ อาจจะทดสอบความเข้มแข็ง ทดสอบความอดทน ทดสอบ อะไรก็ตามเนาะ ที่ ที่เหมือน คุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่เพื่อที่จะผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ มันคือการทดสอบอย่างหนึ่ง เพราะนั้นสิ่งที่ควรจะมีเลยคือความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ทำในสิ่งที่คุณคิดว่า มัน มันเป็นสิ่งที่คู่ควร เป็นสิ่งที่เหมาะสม ไม่ทำร้ายใครเนาะ เพราะนั้น ความมั่นใจเป็น เป็นสิ่งสำคัญในการนำคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิต นะคะ แล้วก็แน่นอนอนาคตข้างหน้าเนาะ มันมีความหวัง นะคะ มีความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์ที่รอคอยคุณอยู่ เพราะนั้นตอนนี้จะต้องรวบรวมพลังงานให้ตัวเองเนี่ย เป็นคนที่มั่นใจ เป็นคนที่ คือคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง หันมารักตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง นะคะ มั่นใจในสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ และแน่นอน โอเคแหละ มันไม่ไปกระทบหรือว่าไปเดือดร้อนใคร นะคะ พลังงานของความเชื่อเนาะ พลังงานที่อยากจะบอกว่า คุณน่ะใกล้เข้าไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะ ที่คุณตั้งไว้เนาะ เพราะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดมันมีอาจจะมีพลังงานใดที่อาจจะทำให้คุณดรอปลงหรือว่า เกิดความเหมือนคุณอาจจะคิดไม่ออกอย่างที่บอกไปนะ มันอาจจะมีทางตันบางอย่าง หรือมีสิ่งที่เข้ามามากั้นนะ เพราะนั้นต้องรวบรวมพลังงานนะคะ แล้วก็เชื่อในความเป็นไปไม่ได้ ว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยนะคะ มันบางทีมันมันอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้ หรือมันอาจจะมีสิ่งที่ ต้องการให้คุณแบบค่อยๆรวบรวมสตินะคะ แล้วก็หาทางแก้จนทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นไปได้นะ นะคะ เพราะนั้นเชื่อและศรัทธานะว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ย มัน มันมีโอกาสเสมอ นะคะ เพราะนั้น ความศรัทธาความเชื่อความมั่นใจในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้มีกำลังใจนะคะว่า สิ่งดีๆเนาะ เป้าหมายความสำเร็จนั้นรออยู่ข้างหน้านะคะ แต่การที่จะไปไปถึงจุดนั้นเนี่ย บางที ตัวเราเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะ